คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะ ดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัว สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้เราอยู่กันในเว็บสยาม แปดห้าห้า เก <laughs> เกอะไรล่ะ กิเลนนรก เออ Ways of the Qilin ก็เลยกลายเป็นเกไปเลย งบ สิบเก้า เค ไม้แรก สามพัน ไปก่อน ห้าตัว คูณ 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 เอ้ย สวยอยู่ เก้ารอบคูณสี่ ไป ว้าวไปก่อนหนึ่ง เจมา ไหลไป ไหลๆหน่อยครับ ไหลๆหน่อยครับ กิเลนครับ มึงนี่เป็นเกมที่คอมโบยากที่สุดในแปดโลกแล้วเนี่ย เออ ผักสาม เออ รอบมาสองครับ ยังดี ได้รอบได้ตัวคูณ เก้ารอบ เรียบร้อย เอ มา สิบ สิบแถวสาม เจ็ดรอบ เหรียญ พอได้ สองพันสี่ สิบแถวสามอะ เออ มันต้องแบบนี้ครับ หกรอบมา สวย เฮ้ย โอ้โห วายอุตส่าห์มา บวกหน่อย บวกหน่อย มาแต่รอบไม่ดีนะ มาแต่รอบไม่ดีนะ อืม เจ็ดแปดห้าหกเก้าแปดสิบ รอบนี้มึงจะว่าวหมดเลยใช่ปะ สิบ เคแถวสอง ลงเถอะ เฮ้ย ไม่ได้เฉย ขึ้นไป พาขึ้นว่ะ รอบตั้งเยอะตั้งแยะ แม่งว่าว ไป เรียบร้อยกู สี่ตัว โอ้ ตัวคูณที่หายไปครับ สิบสาม เค สอง <laughs> พูดยังไม่ทันจบเลยแม่งหมุนเสร็จแล้ว เคแน่นๆแต่ว่าตัวคูณน้อยจัด เฮ้ยเฮ้ยผักแถวสอง ผักแถวสองได้สิบต่อ A มาก่อนเอาผักลงมาครับ นั่นแหละได้เลขสิบ ถุงแถวสองนี่เหรียญก็ได้ เออเอาเคมา ต่อปะ คิว combo แบบนี้แหละ ไม่มีตัวคูณมันก็ต้อง combo ไปก่อนเอาถุงแถวสองลงมา เหรียญแถวสาม อืม ถุงครับถุง ถุงกับสิบ จบเฉย แปดสิบแปด combo ได้คูณสิบ เอออะ เจ ถุง รอบสุดท้าย K ยังได้อยู่สิบแถวสาม J แถวหนึ่ง มา K ด้วยเหรียญด้วยสิบด้วย ลงผิดช่อง เอายังคืนมาอยู่ สามพัน ในกลุ่มก็คุยอะไรกันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก สิบเอ็ดรอบเหรอสิบเอ็ดรอบคูณสอง แจ๋วสิบ พอมีตัวคูณหน่อยแล้วไม่ค่อยคอมโบเลย ผักผักผัก อดเอ้ยมีคิว ผักสอง เค สาม เค สามครับ นั่นแหละ ต่อเลยเหรียญสองสามอือมาแต่สามขาดสอง แถวสองไม่มีแต่ถุง สวย โอ้ สิบกับคิว เคแถวสองมา จริงๆมันเหมือนมันเล่นกันอยู่สามแถวนะ หนึ่งสองสามแค่นั้นแหละสี่ห้าหกตั้งแทบไม่ได้ใช้ เจผัก แจม สิบกับ J J กับ K จึ๊ก สิบเออ โอเคลงมาครับ สองรอบสุดท้าย คูณยี่สิบสาม ก็ ยังได้ตัว A อยู่ K ยังมาอยู่ สุด ความโหด <coughs> ซื้อ สี่พันห้าร้อย แม่งได้กำไรมาหนึ่งร้อยสิบสี่ กูจะบ้า เออสิบเอ็ดรอบอีกแล้วคูณสองเหมือนเดิมเลย สิบคิวเลือกเอา สุดยอด เจเถอะ เจเถอะ อืม กบกล้าลงไหมกบเนี่ย อ่ะลองลองเราลองเราลองใช้แผนแบบอ่าไดโนเสาร์ดูลุ้นกันแบบเงียบๆครับ เผื่อมันจะแตก เดี๋ยวไม้หน้าไม้หน้า เค สอง เจ สอง เหรียญลงปะ เหรียญลงปะ ลงอยู่แต่ลงแถวสาม สิบ อืม ไปดิโอเคแถวสามไอ้เคแถวสี่ไม่มี เสียดายครับ คิวหนึ่งเรือหนึ่ง แล้วก็ยังได้ต่อเฮ้ยมีวายสองแถวขอถุงแถวแรกหน่อย ถุงกับเค เออได้ตัวเคอยู่เออขออย่างชั่วพอพอแล้วพอแล้วไม่ต้องไม้หน้าแล้ว ไม้ที่ก็พอแล้วครับ รอบสุดท้ายเคแน่นๆ จบ คุณยี่ห้าก็เอาเรื่องอยู่เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย